จะมาซื้อของที่ห้างนี้นะคะ เป็นห้างชื่อห้าง Morrison นะคะ แล้วก็เลยอยากจะพามาดู Recycling Point ตรงนี้นะคะ มาดูตู้แรก Clothes and Shoes นี่นะคะ เป็นเสื้อกางเกงถุงมือกระโปรง รองเท้ากระเป๋าหมวก คือได้หมดนะคะ อันนี้เป็นตู้สำหรับ ใครที่อยากจะบริจาคข้าวของก็บริจาคได้นะคะ นี่นะคะ ใครมีก็เอามา เปิด ตรงนี้นะคะ เปิดไม่ได้ <laughs> เปิดได้แค่นี้ นี่นะคะ แล้วก็ ของที่บริจาคในตู้นี้นะคะ จะเอาไปช่วยเหลือในตรงนี้นะคะ The Salvation Army นี่นะคะ โอเค ส่วนตู้ที่สองนะคะ ก็จะเป็น เสื้อผ้า หนังสือแล้วก็ของอื่นๆนะคะ ทุกคนที่ใครก็ตามที่บริจาคใส่ตู้นี้กันนะคะ จะเอามาช่วยที่ British Heart Foundation องค์กรนี้นะคะ อันนี้เต็มเลยนะคะเนี่ย ดู สังเกตดูเสื้อผ้าเยอะเลยค่ะ เปิดออกมาคงจะมี <laughs> ร่วง ส่วนตู้นี้นะคะ เป็น Recycle and Help Save Life Across Yorkshire อันนี้เป็นสำหรับ รองเท้าเสื้อผ้า แล้วก็สิ่งทอนะคะ ก็ เปิดมาที่นี่เหมือนกันนะคะ ดิฉันเนี่ยนะคะ จะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าที่คนเอามาบริจาค เนี่ยนะคะ สำหรับตู้นี้ก็จะเอาไปช่วย Yorkshire Air Ambulance นะคะ ก็คือAmbulance เครื่องบินฉุกเฉินน่ะนะคะ เขาจะมีเครื่องบินสีเขียวๆเหลืองๆเนี่ย บิน ช่วยเหลือคนทางอากาศ ซึ่งมันก็ไวมากนะคะ บินผ่านบ้านดิฉันบ่อยด้วย ส่วนตู้นี้นะคะ จะเป็นรองเท้า รองเท้าอันนี้เอาไป support Variety the Children's Charity นะคะ ช่วยพวกนี้นะ องค์กรอะไรสักอย่างของเขาตรงนี้แหละนะ ตรงนี้นะคะ ช่วยเหลือเด็ก เป็นอันตู้นี้เป็นรองเท้าโดยเฉพาะนะคะ ใยแมงมุมเกิดเชียว แสดงว่าไม่ได้ถูกเปิดนาน
บอกว่าอย่างนี้
อันนี้ อาจจะอยู่ใต้ถังนะคะ ตรงนี้จะว่างเปล่า แสดงว่าไม่ค่อยมีคนมาบริจาคเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูตู้พวกนั้นกันว่าคืออะไรนะคะ ส่วนถังตรงนี้นะคะก็จะเป็น recycle นะคะ ถัง recycle clear glass นะคะ clear พวก แก้วที่มัน ใสๆนะคะ กระจกใส bottle and jars only please นะคะ ก็คือขวดใส แล้วก็พวก จาพวกกระปุกพวกอะไรที่มันใสๆแบบเนี้ยนะคะ สีขาวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไปที่สีน้ำตาล brown bottles and jars only please นะคะ จะเป็นขวด หรือว่าอะไร ขวดหรือว่ากระปุกที่เป็นสีน้ำตาลก็ใส่ที่ถังนี้นะคะ ที่มันแตกแล้วหรือว่าไม่แตกนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับรีไซเคิล ส่วนสีเขียวนะคะ สีเขียว พวกขวดพวกกระปุกเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นสีเขียว ให้ใส่ที่ถังสีเขียวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ นี่ ดีมากเลยนะคะ อยากจะให้เมืองไทยมีแบบนี้ชอบค่ะ
There's one in the village.
อันนี้เป็นด้านนอก ของตัวห้างนะคะ ก็จะติดตู้ ATM ไว้แบบนี้ค่ะ
ไม่มี 25 baht free.
ไม่ชาร์จ <laughs> ไม่ชาร์จนะคะ
My charge, yeah.
นี่ค่ะ ด้านนอกของตัว อาคารของ ห้าง